ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าจากข้อมูลของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมา ประเทศไทยของเรามีจำนวนผู้สูงอายุ 12 ล้านคนฮะในแต่ละปีนั้นจะพบอุบัติเหตุผู้สูงอายุหกล้มถึง 3 ล้านคน และหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงอายุหกล้มก็คือพื้นเปียกหรือพื้นที่ลื่นนั่นเองครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมผมมีตัวช่วยดีๆ มาแนะนำนั่นก็คือ Mr. Safe Ultra ครับนวัตกรรมเคลือบพื้นกันลื่น ที่ป้องกันพื้นลื่นได้ทุกพื้นผิว สัมผัสนุ่ม ไม่บาดเท้า ปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง ไม่ทำลายพื้นผิวและร่องยาแนว เพราะว่าไม่ได้มีส่วนผสมของสารเคมีกัดกร่อน ช่วยป้องกันตะไคร่ราดำและแบคทีเรียอีกต่างหากครับ ที่สำคัญก็คือเคลือบพื้นผิวได้นานถึง 1 ปีจากการเคลือบเพียงครั้งเดียว ใช้งานง่ายๆครับ เพียงแค่บีบ Mr. Safe Ultra ลงบนพื้น ใช้ลูกกลิ้งถูไปมาให้ทั่ว ปล่อยทิ้งไว้ 8-12 ชั่วโมง ก็ใช้งานได้เลยนะครับ สะดวกมาก ๆ ครับ แล้วในวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการตีสิบเดย์ของเราอยู่ นั่นก็คือ Mr. Safe Ultra ชุดนี้ ราคาปกติเราขาย 2,441 บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้เราขาย 2,400 บาท แต่แถมอีก 1 ชุด <laughs> เอาไป 2 ชุด แปลว่าชุดหนึ่งเหลือแค่ 1,200 ถูกมากครับ ถ้าสนใจก็ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษ โดยการกดดอกจัน 764 ดอกจัน 42 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก แล้วก็รอรับสายจากระบบอัตโนมัติ เพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่เพื่อรอรับสินค้า พร้อมเก็บเงินปลายทาง
ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผม วิทวัส สุนทรวิเนตร์ที่จะเป็นผู้รับสายเองครับ เสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะ คุยกันง่าย ๆ เลยครับ
หรือจะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @MrSafe ได้เลยนะครับ โปรอีกครั้งหนึ่งลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษโดยกดดอกจัน 764 ดอกจัน 42 ดอกจัน 10 กดสี่เหลี่ยม และกดโทรออกครับ และก็รอรับสายจากระบบอัตโนมัติ
ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผม วิทวัส สุนทรวิเนตร์ที่จะเป็นผู้รับสายเองครับ เสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะ คุยกันง่าย ๆ เลยครับ
อย่ารอช้านะครับ เพิ่มความปลอดภัยบนพื้นได้ง่ายๆด้วย Mr. Safe Ultra ครับ
ทีนี้เวลาเรา ทุ่มไปอย่างเงี้ยอย่างถามว่ากลัวเป็นแต่ไหมอย่างของแพทอะลูกเรียนขี่ม้า แต่ไม่ซื้อทุกคนบอกให้ดูไปยาวๆเพราะว่าเขาเพิ่งจะ6 7 ขวบอะตีสัก7 ขวบ โอกาสที่เขาจะเปลี่ยน
หยุด
เลิก
โฟกัสหรือหยุดเนี่ยมีเยอะแล้วถ้าเราลงทุนเนี่ยม้าตัวละ2 ล้านสมมุติ
อืม
อะถูกกว่านั้นเลยม้าตัวละล้าน
อืม
ค่าดูแลเดือนละแสน
อืม
ดูเหรอ
ไหวเราอะไปไหวแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งลูกเราบอกว่าเฮ้ย เบื่อละไม่อยากขี่ม้าอย่างเงี้ย
อืม
จานงานเข้า
ขายไม้อะไรอีกเรื่องมันเยอะใช่ไหม
โอ้โหไปเลย แล้วชุด
อืม
เซ็ตละ40,000 ชุดแข่งอะค่ะ
อืม
เราเลยแบบ นี่ยังอ่ะโอเคเรายังเช่ามาได้เรายังชุดแข่งเรายังพอเอาแบบไม่ต้องสี่ลูกแม่ขอสัก20,000
อืม
อืม
แต่อันเนี้ย เราแบบ สร้างเป็น academy ขึ้นมาเกิดวันหนึ่ง ทั้งสามบอกว่า อันนี้อยากไปเป็นเดบิวต์เป็น หนุ่มเกาหลีคนนั้นอยากไป dance คนนี้บอกเปลี่ยนทิศละอยากไปเป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรเงี้ยเรายังไงหรือก็ไม่เป็นไรปล่อย
เออ เราจะทำยังไงอืม
ไม่ได้จะทำอะไรเลยครับ
อันไม่ทำอะไรเลยค่ะเพราะว่า
ก็ให้ academy มันอยู่
บอกเขาทุกวันถามเขาได้ว่าแม่กับพ่อบอกเขาทุกวันว่าเบื่อหรือยัง
อืม
ถ้าเบื่อแล้วไม่ชอบอ่ะไม่ต้องห่วงเดินมาบอกได้เลยถึงบอืกว่าไม่อยากให้ลูกเข้าใจว่า
อ ม
academy นี้สร้างมาเพื่อเขาเพราะมันไม่ใช่เพื่อเขา
อ๋อ
คือ
อืม
เพื่อคนรักการเตะ
มัน
อ่
ฟุตบอล
ใช่
า
อืม
แต่ว่า
มันไม่ใช่จุดประสงค์หลัก
ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะการที่ได้เล่นกีฬาหรือทำ performance หรือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่พวกเราทำกันเนี่ยครับ ผมเชื่อว่ามันก็เป็น มันจะ benefit มันจะเป็นผลดีต่อไม่ว่าจะอะไรต่างๆที่เขาอยากที่จะทำในอนาคต
อืม
อ๋อแน่นอนนะฮะ
ใช่ก็เลยไม่ได้แบบซีเรียสว่าเฮ้ยจะต้อง
จะต้องเป็นไม่
อะไรไม่แต่
อ๋อ
อืม
อย่างที่กายบอกคราวนี้มันก็จะมีเรื่องของโค้ชกับ Sport Psychology เข้ามา ซึ่งจริงๆตรงนี้แหละทำยังไงให้ passion นี้มันอยู่ต่อได้เรื่อย
อืม
อืมอืม
ๆเขาต้องรู้สึกว่ามันสนุกทำยังไงไม่ให้มันกดดัน
เท่าที่ดู
แล้วเราไม่ต้องไปนั่งแบบ
พุชเขา
ใช่ อันนี้มันจะต้องเกิดจากความรัก
เขาใช่ครับ
ใช่
จากข้างในจริงๆเท่าที่ดูใน
ใช่
VTR แล้วคิรินนี่มีแนวโน้มที่ดีมาก
อืม
เราไปดู VTR นะฮะว่า คิริน
อันนี้เอเดน
นี่
อุ้ย
อันนี้คิ
เอเดน
นุ้งนุ้งนุ้งดูนุ้งดิ
ริน
ทั้ง3 คนนะฮะแต่ละคนเนี่ย
เฮ้ย
ดูนี่นะครับโอ้โห
หู
ว้าว
โอ้โห
โอ้โห เอ้ย
เอเดน หู
เอเดน20เอเดนประมาณ 19ครับ
โอ้
ผม 23ครับ
นี่
อืม
เลิก
ก็คือมันจะวัดแบบ เป็นพวก miles per hour หรือกิโลเมตร per hour อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
ว้า สุดยอด
นี่คือการ train เตรียมร่างกายก่อนโอ้โห
อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะคอร์ส train หลายๆคนคิดว่าอันเนี้ย train ร่างกายแต่วันที่จะไป train อันเนี้ยโค้ชบอกเขารู้ว่าแม่ครับวันนี้เราไม่ได้ train ร่างกายนะเรา train จิตใจแม่งงอะไรว่า
อืม
train จิตใจคืออะไรเขาบอกว่า
อืม
เดี๋ยวน้องจะรู้สึกเหนื่อยมากๆแล้วน้องอ่ะจะบอกว่าตัวเองไม่ไหว
มันอยู่ที่นี่มันอยู่ที่นี่มันอยู่ที่นี่อย่างเดียว
แล้วจะยอมแพ้แล้วไม่ทำต่อเพราะว่ามันเกิน
อืม
limit เขาคิดว่ามันเกิน
อื ม
limit แต่ผมจะให้เขาทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาคิดอยู่อ่ะที่เขาว่ามันเกิน limit อ่ะจริงๆอ่ะมันใช้เนี่ยไปได้มากกว่าที่ทุกหัวคิด
อ่าโอเค
คือมันคือการมันคือ train หลายๆอย่างมากๆเลย
จริง สำคัญมาก
ครับ
เพราะนั้นท้อละคนนั้นท้อละ จะกินเนื้อมาละ
<laughs> ยัง
สกิล
ว้าย
ต้องก็แบบค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยเด็กๆอย่างคิรินอย่างเรื่องของวิ่งอย่างตะกี้เนี้ยคิรินวิ่งได้23กิโลเนาะ
ดู
ก็คือกิโลเมตรนะครับ
ต่อชั่วโมงเนาะ
แต่ว่าการวิ่งเร็วแบบนั้นอ่ะมันก็เทียบเท่ากับ
อ๋อ 23 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในความเร็วอ๋อโอเค
ครับผม ใช่ครับผมเขา จากสมัยก่อนเขาก็ไม่สามารถวิ่งอย่างนั้นได้
เออ
เราก็ต้อง train ไม่ว่าจะเป็นขาด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเข่าเข่าอะไรทุกอย่างตอนนี้คิรินเพิ่ง9ขวบแต่คิรินก็วิ่งได้เหมือน
อืม
เด็กอายุ12อย่าง
ใช่
โอ้แสดงว่ากล้ามเนื้อดีมาก
เงี้ยครับ ใช่
คือหนูอ่ะหนูทำใจไว้เลยคุยกับพี่กายตลอดว่าวันหนึ่งลูกอาจจะไม่ได้อยากจะเป็นนักฟุตบอลแล้ว
อืม อืมฮึ
ซึ่ง เราโอเคมากๆแบบโอเคโอเคจริงๆไม่ได้ทำ academy นี้มาแล้วคิดว่าลูกห้ามเลิกเด็ดขาดเพราะแม่ทำมาแบบนี้แต่เรารู้อยู่แก่ใจว่าถ้าสมมุติว่าลูกเลิกไปสิ่งที่ลูกได้อะมันอาจจะไม่ใช่อาชีพฟุตบอลที่ลูกอยากจะเป็นแต่
อืม
อืม
มันคือวินัยมันคือทัศนคติมันคือการแบบฝึกหลายๆอย่างแต่แค่ตัวกลางมันคือแค่ฟุตบอล
อ่า
มันคือแค่
คือ
โอเค
ตัวเชื่อมในการฝึกอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย
เราก็ต้องเป็นคนดีทั้งในและนอกสนามครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าสุดท้ายที่สุดชีวิตนอกสนามมากกว่าชีวิตในสนาม
อืม
ใช่
ครับ
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนที่มาเราอยากปลูกฝังตรงนี้ให้กับทั้งเขาแล้วก็ทั้งกับพ่อแม่ว่าก่อนฟุตบอลเราต้องเป็นคนที่ดี
อืม
ใช่ครับผมเราถึงจะเป็นนักฟุตบอลที่ดีได้
น้ำใจ
ครับ
ตกลงตั้งอยู่ที่ไหนฮะเอาโรงเรียนอันนี้อ่าฮะ
นี่เดี๋ยวพาคนโตไปเลย
อยู่ที่สุขาภิบาล5ครับผม
สุขาภิบาลห้าโอเค
ใช่ครับอยู่ตรงแถวสุขาภิบาล5สายไหมอะครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับผมก็มีตั้งแต่ โอ้โหตอนแรกเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่5ขวบถึง10 13 14 แต่แบบหลังๆมามีเด็กเล็กๆมา
อืม
อ
3 ขวบอะไรอย่างเงี้
ืม
เยอะมาก
ย
มาฝึก่
ใช
ฟุตบอลนะฮะ
เดี๋ยวหนูจะทำโปรเจกต์ด้วยอันหนึ่งคือ Down for Football หนูอยากเอาเด็กเด็กเด็กพิเศษที่เป็นดาวน์ซินโดรมมาเล่นกัน
อ่า
อืม
อยากให้เขามีพื้นที่เพราะว่าน้องรู้เป็นเด็กพิเศษแล้วรู้ว่าพื้นที่ในการที่เขามาเจอกันมาเล่นด้วยกันมันสำคัญอะไรเงี้ย
อ่า
จะเอาเขามาเล่นด้วยกัน
อืม
ดีจัง
อะไรเงี้ย
ดีจังนะฮะ
ครับ
อืม
นี่คือวิธีการเลี้ยงลูกแบบที่เราไม่ค่อยได้สัมผัสหรือว่ารับรู้สักเท่าไห่ร่เป็นการเลี้ยงลูกแบบที่แปลกมากแล้วก็เหมือนว่าจะเป็นแปลกในด้านที่ดีนะฮะเพราะว่าเด็กๆก็จะชอบด้วยเด็กๆก็เหมือนว่าพอถามมาก็เลือกเลยว่าอยากจะไปสัมผัสกับธรรมชาติมากกว่าที่จะกินหรูอยู่สบายใน
ใช ดีดีดี
ใช้ชีวิตในเมือง ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เด็กๆก็เต็มไปด้วยพลังอย่างที่เห็นนะครับ ขอให้โชคดีขอให้เป็นครอบครัวที่สนุกสนานและก็เต็มไปด้วยพลังอย่างนี้ ไปตลอดนะครับ
ครับ
นี่คือครอบครัวของกายกับฮารุครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากนะ
ครับขอบคุ
ะ
ครับ
ณครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ